โอ้โห เพื่อนๆเชื่อไหมว่าเทียนเล่มนี้สามารถดูดน้ำขึ้นมาได้ วันนี้ผมเอลฟ่าจะมาโชว์ให้ดูครับ อุปกรณ์เรามี ขวดแก้ว บีเกอร์ที่ใส่แอลกอฮอล์ไว้ เทียน ที่จุดไฟ และน้ำสีครับ เริ่มต้นที่วางเทียนไว้บนจานครับ ต่อมาก็เทน้ำสีใส่ลงบนจานนะครับประมาณครึ่งจานได้ครับ ต่อมาหยิบขวดแล้วเทแอลกอฮอล์ใส่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นกลิ้งขวดให้แอลกอฮอล์อยู่รอบๆขวดกลิ้งไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะมั่นใจ แล้วก็เทแอลกอฮอล์กลับที่เดิมนะครับ ต่อมาจุดไฟ และสุดท้ายครอบขวดนะครับ โอ้โห ทำไมน้ำถึงพุ่งขึ้นมาเร็วจัง ไปฟังคำอธิบายจากพี่ๆ NSM นะครับ ไปฟังกันเลย